ไขข้อสงสัยหกสูบ กับสี่สูบ อันไหนกินน้ำมันมากกว่ากันต้องเร่งเครื่องโชว์ให้ดูหน่อยครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์หกสูบอันนี้หกสูบ โอ้โหแล้วมาดูเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์บ้างสี่สูบเทอร์โบ โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดเลยดูกันครับว่าอันไหนกินน้ำมันมากกว่ากันมาชมกันครับ บางคนสงสัยครับว่า รถไถหกสูบ กินน้ำมันกว่า รถไถสี่สูบ มันต้องมีข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนผมก็เลยมายืน หน้ารถทั้งสองคันนี้เพราะว่า คันนี้หกสูบเจ็ดแปดสี่ศูนย์คาน่าคาราโลเกียร์สิบสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์คาน่าคาราโลสี่สูบเกียร์สิบสองเช่นเดียวกันแต่คันนี้เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์มีสี่สูบ เจ็ดแปดสี่ศูนย์มีหกสูบ คันไหน มันกินน้ำมันมากกว่ากันครับคลิปนี้จะมีอธิบายให้ชัดเจนครับสำหรับผู้ใช้งานโดยตรงครับระหว่างสี่สูบและหกสูบ ที่สำคัญต้องอย่างครับต้องเปรียบเทียบรถไถ ที่เป็นรุ่นใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับซึ่งสองคันนี้ถือว่าสเปคต่างกันแค่สี่สูบกับหกสูบเท่านั้นเพราะว่าอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับ โอเคหกสูบนั้นกินน้ำมัน มากกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของถ้าสมมุติว่าเราติดเครื่อง ขับรถบนรางถนนเฉยๆเพราะว่ามันมีถึงหกสูบ ก็จะใช้แรงมันน้ำมันมากกว่าในเครื่องยนต์นะครับทำให้อัตราการกินน้ำมันนั้น มันมากกว่าสี่สูบหรือเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นั่นเองแต่ว่าอันนี้ผมพูดในเรื่องของ ติดเครื่อง ฟรีเครื่องไว้เฉยๆนะครับ หรือ ใช้ รถบนหลังถนนเฉยๆครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง การไถไร่ไปทำไร่นะครับ โอเค ถ้าการไปทำไร่ อันไหน กินน้ำมันมากกว่าโอเคเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ทั้งสองฝั่งครับ คือเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยมาดูใกล้ๆคันนี้ ช่วงตัวเนี้ย ช่วงท่อนเนี้ยมันจะสั้นกว่าเจ็ดแปดสี่ศูนย์ เพราะว่ามันมีแค่สี่สูบ ซึ่ง เจ็ดแปดสี่ศูนย์เนี่ย ตรงเนี้ย จะยาวกว่าเพราะว่ามันมีหกสูบ ซึ่งลูกสูบมากกว่าสองลูกทำให้ช่วงตัวรถนั้น ยาวกว่าสมมุติว่าเรา เราไถรถเนี่ยเราไถเราไถไร่นะครับ เวลาตีเลี้ยววงเลี้ยวครับ ก็เป็นไปได้ว่าคันนี้จะตีวงเลี้ยวมากกว่าเพราะรถ มันยาวกว่าถูกต้องไหมครับ เวลาการกลับรถแน่นอนครับคันนี้ ก็จะเปลืองน้ำมันมากกว่ารุ่น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เพราะว่าคันนี้ มาตีวงเลี้ยวได้แคบกว่ามันกระชับกว่า อันนี้ย้ำนะครับผมพูดแค่วงเลี้ยวเท่านั้นยังต้องมีปัจจัยอื่นมาเพิ่มเติมอีกครับ โอเค ปัจจัยอื่นเพิ่มเติมมีอะไรบ้างอันนี้พูดถึงวงเลี้ยวแล้ว น้ำหนักตัวรถครับ แน่นอน เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หกสูบมีน้ำหนักตัวรถที่มากกว่า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เพราะลูกสูบมันมากกว่านั่นเองครับ และช่วงอ่ะช่วงรถอ่ะมันยาวกว่าอย่างที่อธิบายไป เวลาการไถ หรือการฉุดลาก ระหว่าง เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ที่มีลูกสูบมากกว่าถึงสองลูก กับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ และก็น้ำหนักตัวมากกว่ายาวกว่าแรงฉุดกระชากการไถระหว่าง เจ็ดแปดสี่ศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ท่านผู้ชมคิดว่าอันไหนแรงฉุดกระชากการไถจะทำได้ดีกว่าบุกเบิกได้ดีกว่าหรือลากได้ดีกว่า โดยที่ตัวนี้มีน้ำหนักมากกว่าใบครับ และความยาวก็สมบูรณ์ยาวกว่า แน่นอนครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ที่เป็นหกสูบจะลากไถฉุดกระชากได้ดีกว่าเพราะมีตัวรถ น้ำหนักที่มากกว่ายาวกว่าก็จะมีความ balance ระหว่างช่วงด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับ โอเคในการเวลาไถก็จะไถได้ง่ายขึ้น อ่าถูกต้องไหมฮะเพราะว่ารถแรงมันได้น้ำหนักมันไปได้นะ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ บุกเบิกไหวไหมไหวนะครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวรถก็จะไม่เท่ากับรุ่น เจ็ดแปดสี่ศูนย์ คืองานเนี่ยมันก็เสร็จทำได้ไหมทำได้ แต่คิดว่า เจ็ดแปดสี่ศูนย์ กับ เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์ งานอันไหนจะเสร็จเร็วกว่ากันครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมตอบเอาเองนะงานอันไหน จะเสร็จเร็วกว่ากันอันนี้ผมขออนุญาตปัจจัยหลักเลยเอาขอเป็นแปลงใหญ่ๆร้อยไร่ขึ้นไปนะครับ แปลงใหญ่ๆร้อยไร่ขึ้นไปอันไหนงานจะเสร็จไวกว่ากันนะครับ คิดว่าจะเป็น เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หรือ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะว่าเป็นคันไหนนะครับ หรือมีปัจจัยอย่างอื่นเพิ่มเติม ว่าเป็นคันไหนนะครับ คันไหนจะเสร็จเร็วกว่ากัน แน่นอนครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ งานอ่ะ ผมคิดว่าไม่ใช่คิดว่านะครับ มีลูกค้าหลายท่านบอกผมมาแล้วว่า เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ที่เป็น หก สูบเนี่ย โดยเฉพาะไถทำไร่เนี่ย งานจะเสร็จออกมาเร็วกว่านะครับ ซึ่งงานเสร็จออกมาเร็วกว่า แสดงว่ารถอัตราการใช้ชั่วโมงก็จะน้อยกว่า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ดังนั้นการอัตรากินน้ำมันกินน้ำมันนั้น ที่บอกว่าตอนแรกเนี่ย เจ็ดแปดสี่ศูนย์ อ่ะ กินน้ำมันมากกว่า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เพราะหนึ่ง มีอ่าหกสูบมากกว่าสองสูบ สอง วงเลี้ยวกว้างกว่าทำให้กับรถ เวลาไถก็ใช้เวลานานกว่า แต่ว่าการทำงานการไถไร่นั้นทำได้รวดเร็วกว่าทำให้ประหยัดเวลามากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยถัวเฉลี่ยแล้วน้ำมันเวลาทำไร่นะครับสองคันนี้ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นั้น อัตราการกินน้ำมันก็จะพอๆกันนั่นเอง เราพูดถึงเรื่องของผลงานที่ออกมานะครับ ไม่ใช่แค่ติดสตาร์ทเครื่องไว้เฉยๆ ปัจจัยอื่นยังมีมากกว่านั้นอีกครับ ถ้างานเราเสร็จก่อนแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเวลาด้วยทีนี้ บางครั้งงานเราเร่ง เรารีบทำให้เสร็จ ถ้าเรางานเสร็จก่อน เราก็เอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นได้เพิ่มเติมอีกครับ อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบที่ถ้าคนใช้สำหรับหกสูบ ลำดับต่อไปนะครับ เรื่องการสึกหรอ คนก็ส่องเอ้ย คิดว่า เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เนี่ย การสึกหรอ เฮ้ย มันมีต้องหกสูบ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทีก็ต้องมากกว่า ใช่ไหมครับ หรือ ไม่ก็ถ้าซ่อมบำรุงทีอะไรก็ต้องมากกว่า เพราะคันมันใหญ่กว่า สี่สูบ เช่น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เป็นต้น แต่แท้จริงแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็ดูว่าใช่เหมือนกันครับ เรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะเครื่องมันมีหกสูบ แต่แท้จริงแล้วอ่ะ เวลารถอ่ะ เครื่องยนต์ที่ใช้อ่ะ แรงบิดที่ใช้อ่ะ ซึ่งสองคันนี้แรงมาไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ น่ะ อัตราแรงอัดแรงดันในตัวเครื่องครับ มันเฉลี่ยออกมาทั้งหมด หก ลูกสูบ การแรงดันแรงอัดจะเฉลี่ยทั้งหมด หก ลูกสูบ ซึ่งคัน เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ที่มีเทอร์โบนั้นเนี่ย มันจะเฉลี่ยแค่ สี่ สูบ แน่นอนครับ ถ้าเฉลี่ย สี่ สูบ มันก็ต้องใช้งานมากกว่าที่เฉลี่ย หก สูบ ดังนั้นการสึกหรอ ของ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ก็จะมี น้อยกว่ารุ่น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ โดยเฉพาะการที่เราใช้งานที่ค่อนข้างหนัก งานที่ค่อนข้างหนักหมายถึง เช่นเราเอารถเนี่ยไปไถไร่ดินแข็งๆ ยกตัวอย่างเช่น เอาไปไถไร่อ้อยนะครับ ไปบุกเบิกไร่อ้อยระเบิดดินดานเนี่ย ซึ่งไร่นั้นเนี่ยใช้รถตัดอ้อยลง ซึ่งรถตัดอ้อยมันก็หนักอยู่แล้ว รถตัดอ้อยแล้วก็มีรถลูกพ่วงที่เอาไปใส่อ้อยอีก ทำให้ดินนั้นอัดแน่นนะครับ แต่ว่า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เนี่ยถามว่าเอาไประเบิดดินดานไหวไหม ไหว ดินอาจจะแข็งนะครับ ซึ่งมันมีเทอร์โบช่วย แต่ว่าเวลาใช้เอาเราอาจจะเร่งเครื่อง เวลาเร่งเครื่องการเผาไหม้อัตราน้ำมันในเครื่องก็จะสูงขึ้น ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ น้ำมันก็จะใช้มากขึ้นนั่นเองนะ เมื่อเราเร่งเครื่องให้มากขึ้น การสึกหรอ ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ใช้แป๊บเดียวไม่ได้ ถ้าใช้เยอะๆ สะสมไปเรื่อยๆ การสึกหรอก็จะเร็วขึ้น น้ำมันก็ใช้มากขึ้นนั่นเอง ในกรณีที่ใช้งานหนัก แต่ว่า เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ที่มีน้ำหนักตัวรถมากกว่า แล้วมี แรงดันอัดเนี่ยเฉลี่ยถึง หก ลูกเนี่ย ทำให้เครื่องนั้น สามารถเฉลี่ยแรงดันกำลังไปได้ น้ำหนักตัวรถได้ การไถหรือบุกเบิกไร่ ก็จะง่ายกว่า ง่ายกว่าแสดงว่าต้องเร่งเครื่องเยอะไหม ไม่จำเป็น น้ำมันก็จะไม่กินเพิ่ม มากปกติ เราก็จะไถไปได้ แล้วพูดถึงการสึกหรออ่ะเราไม่ได้เร่งเครื่องเพิ่ม แสดงว่าการสึกหรอก็เป็นไปอัตรา ตามปกติ แค่นั้นยังไม่พอครับ เรื่องของใบผ่านหรือ ripper ก็เช่นเดียวกัน เราไม่ได้ฝืนงานก็ smooth ไปตลอด ทีนี้การสึกหรอของใบหรือ ripper ต่างๆ ก็จะ smooth ไปตาม ของตัวรถนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นงานไร่หนักๆ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ก็จะ ง่ายๆกินน้ำมันพอๆกับสี่สูบ เวลาทำงานนะครับ แต่คิดว่าการสึกหรอเนี่ยอาจจะน้อยกว่า เพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันได้นะครับ น้ำหนักตัวรถมันได้ แล้วก็ เฉลี่ยลูกสูบเนี่ยทั้งหมดหกลูก ทำให้การเฉลี่ย ของอ่าตัว แรงบิดเนี่ย มันลดลง ทำให้การสึกหรอมันก็น้อยลงไม่ฝืนกับงานนั่นเองถ้าเทียบกับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นี่มีสี่สูบ ซึ่งบางครั้งอาจจะฝืนนิดนึงสำหรับงานนะครับ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของรถนะครับอันนี้ย้ำนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของรถ อันนี้จะเหมาะกับพวก เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เหมาะกับพวกทำไร่ใหญ่ๆระเบิดดินดานเยอะๆนะครับอ่าเพราะว่าได้น้ำหนักตัวรถเข้ามาช่วยทำแปลงใหญ่ๆแต่ถ้าสมมุติเรามีแปลงขนาดเล็กลงมาแล้วพื้นที่แคบๆที่ตีวงเลี้ยวยากสี่สูบก็อาจจะเป็นตัวที่เหมาะกว่าเพราะว่า เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หกสูบอาจจะเทอะทะไปหน่อยในการใช้งานซึ่งอาจจะเสียเวลามากกว่าเก่าแทนที่จะประหยัดเวลาทำให้สี่สูบหรือ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นั้นประหยัดเวลามากกว่านั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างสี่สูบกับหกสูบนั้น อันไหนเครื่องไหนกินน้ำมันมากกว่ากันอันนี้ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละ ไร่หรือของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบที่สตาร์ทเครื่องขับเฉยๆแน่นอนครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หรือหกสูบเนี่ยต้องกินน้ำมันมากกว่าอยู่แล้ว แต่เราต้องวัดที่ผลลัพธ์ครับว่า เราไปใช้ไร่ทำอะไร แปลงเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องดูความสึกหรอการสึกหรอด้วยไม่ใช่ดูแค่เรื่องน้ำมันอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ ฝากเป็น ข้อคิดว่าเอ้ยเลือกไม่ถูกว่าจะสี่สูบหรือหกสูบดี ผมหวังว่าช.ด่านช้างจะฝากคลิปนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ว่า จะเอาสี่สูบหรือหกสูบดี ยังไงถ้าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ ใต้ล่างกันได้ครับแชร์ความรู้ให้กับทุกคนได้ครับว่าใช้สี่สูบดีหรือหกสูบดีอันไหนกินน้ำมันมากกว่าอันไหนกินน้ำมันน้อยกว่าอันไหนสึกหรอมากกว่าอันไหนไม่สึกหรอมากกว่าอันไหนทำสะดวกคล่องตัวกว่า ขอคอมเมนต์กันหน่อยครับคอมเมนต์กันใต้ล่างนี้หน่อยครับว่าอันไหนทุกคนชอบอันไหนและย้ำด้วยครับว่า ชอบอันไหนแล้วต้องบอกด้วยนะครับว่าไปทำไร่อะไรที่จังหวัดอะไรครับเนี่ยก็ขอบขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แชร์ความรู้ดีๆให้กับผู้ ท่านผู้ชมท่านอื่นกับชาวไร่ที่จะสามารถนำไปทำมาหากินทำไร่ที่ ประหยัดต้นทุนมากขึ้นนั่นเองครับกับช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวสวัสดีครับ